เงิน 1,000M นี่ไปไวเหมือนกันนะ เผลอๆแป๊บเดียวไปแล้ว 1,000M นะขอบัดเมืองที่บัดดี้กรีนนะ บัดดี้กรีนเมืองกรีนนะเมืองกรีนนะชอบฮะชอบ มาสวัสดีทุกคนที่เข้ามาแล้วด้วยนะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจกับเราด้วยนะครับถ้าคอมเมนต์ไม่ได้ตอบบางทีอาจจะไม่ขึ้นนะข้อความยังไงก็ทักมาใหม่ได้นะครับมาเพื่อไม่เป็นการเสียนาฬิกาไปมากกว่านี้นะครับเสียเวลาพามปะทีละ10ไป10ก่อน10ก่อน10ก่อน ปึ๊บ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  อะไรอ่ะ โอ้แล้วก็รอบนี้พี่ตูนบอกว่าไอ้พวกของที่เป็นใบที่สามารถนำไปสุ่มต่อได้อะเช่นพวกนั้นได้เป็นพวกใบพวกนี้นะครับแล้วก็พวก รูนพวกอะไรพวกนี้นะครับผมขออนุญาตอ่านพวกความชัวร์กลัวผิดพลาดไม่ใช่เหรอคุณผู้ชม อันนี้มีอะไรอ่ะปีก ไม่ได้ใช้นะครับ เพราะพี่ตูนบอกว่าพวกแบบใบ epic อ่ะสามารถเอาไป craft ต่อได้เลยเอาไปสุ่มต่อได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวคลิปนี้น่าจะทำเป็นไฮไลท์ให้ด้วยนะครับเนี่ยพวกใบออฟอย่างเงี้ยน่าจะไปทำต่อได้นะครับไป craft ต่อได้อันนี้คือเจ๊งนะครับไปอีก10ระหว่างที่รอ Facebook ดาวน์โหลด นี้ได้ ที่เห็นว่า ZRC เกลือๆนี่คือความเท็จล้วนๆนะครับความเป็นจริงไม่เป็นแบบนั้นนะคุณผู้ชม มา50แล้วไปครับไปครับคุณเคนอย่าแกล้งน้องคอน <laughs> ใช่ไหม โอ้โหผมนี่แบบนี่ดูนะผมนี่ผมเปิดให้ดูเลย10อันนี่ผมดูไม่เกลือผมบอกเลยแต่ใน50ใบเนี้ยผมบอกเลยของแรมาแน่ อันนี้ซ้อมก่อน อันนี้ซ้อมให้ดูก่อนว่ามันก็มีความเป็นไปได้ที่อาจจะมีความผิดพลาดกันบ้างใช่ไหมแต่ดูว่าของแรมันก็จะมาเนี่ยดูว่ามันมาแบบไหนคุณจับตาดูเลยนี่11เลยผมเอา11ปั๊บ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 เป็นไง มันกำลังต่อคิวอยู่ นะกำลังมาแล้วนี่ตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นแบบพวกรูนแพงๆก็ได้ใครจะรู้ถูกไหม
ใช่ป่ะ
เราพิสูจน์กันเลยว่าเราจะได้ไปต่อหรือพอแค่นี้สำหรับการเปิดกาชา ดูวันนี้เลย เป็นไงนี่อะไรอะอะไรอะ ใบเลเวล3อะนะ คุณพระ เฮ้ย Chaos Slot Extender นี่ไงเจาะขาวกำลังมาแล้วมา บ้า เชื่อผมดิดวงมันมาแล้วตอนเนี้ย จริง นะครับ เป็นไง โอ้ยเชี่ยมาจริง <laughs> มาจริง มาจริง เอ้ยบ้า พูดเอ้ยผมพูดจริงผมไม่ได้พูดเล่นเลยเมื่อกี้ผมรู้อยู่แล้วไงว่ามันกำลังจะมาคุณผู้ชม คือแบบ คือผมรู้อยู่แล้วอะจริง ผมรู้ตั้งแต่แรกว่ามันจะมานะคือเราคาดการณ์คุณผู้ชมเราคือเขาเรียกว่านี่คือเซนส์ของคนที่เปิดกาชามาบ่อยๆอ่ะ โอ้โหจะเสียง <laughs> เน็ตกระตุกกระตุกผมปิดเพลงแล้วเผื่อดีขึ้น โอ้โหเป็นไง คือก็ไม่อยากจะโม้เท่าไหร่หรอกคุณผู้ชมคือมัน ก็ธรรมดาผมบอกแล้วว่า เรารู้อยู่ตั้งแต่แรกอยู่แล้วมันจะมาคือ sense ของคนแบบนักลงทุนไงนักธุรกิจเราดูออกเหมือนเราดูหุ้นน่ะเหมือนเราดูกราฟหุ้นน่ะเราเห็นปุ๊บเนี่ยเส้นชีพจรมันกำลังมาแล้วอย่างเงี้ย ไง 9,900M นะ หมื่นแล้วนี่อีกครึ่งทางแล้วนะคืนทุนแล้วนะ ใช่ไหม โอ้แบบ นะโอ้ไม่อยากจะขิงหรอก นี่ตอนนี้คือกำไรอะนะนี่ถ้าล้มเลิกโปรเจกต์ตอนนี้คือกำไรแล้วนะ 9,000M แล้วนะกำไรอะ <laughs> เก็บเรียบร้อยแล้วเพื่อนผมโพสต์ลงเพจลงเพจถึงลิ้นเปี้ยเลยเนี่ยผมโพสต์ลงเพจเรียบร้อยแล้วครับ เปิดทีเดียว50เอาได้อ่ะผมขอตอนนี้มัน18ไลค์คนละคน70คนด้วยมัน74คนผมขอ30ไลค์ได้ไหมอีกแค่12คนเองเนี่ยผมเปิดทีเดียว50กล่องเลย มาดิมาผมให้ทีเดียวปรืดเลยแค่12ไลค์แค่คนละคลิกเนี่ยจริงๆถ้า74ไลค์นี่ก็เฟี้ยวเลยนะจบเลยคลิปนี้ผมนอนหลับอิ่มๆแล้วตรงนี้เนี่ยมาเมื่อกี้เราสัญญากันไว้ว่าถ้าครบ30ไลค์เราจะไหลแบบปื๊ดเดียว50กล่องเลยใช่ไหมผมขอแนวนี้แหละ นะครับมาเฮ้ยไม่ดิ นั่นนี่แหละ3 2กูมันกระตุกว่ะ1ไปครับ ปื๊ดปื๊ดเฮ้ยกันแตกมา มีอะไรอีกมีอะไรอีกมีอะไรอีก มีอะไรอีก แค่นี้เหรอ มีแค่กันแตกนะ ดูตาผมไม่ดีวะ Chaos Belt Guardian ด้วยประเด็นกันแตก โอ้ ไออันนี้เข้าขั้นเจ๋งเลยนะไอกล่องเมื่อกี้เซตเมื่อกี้เพราะมันได้แค่กันแตกมาชิ้นเดียวเองอะแต่ enchant save กันมัน ว่าไงโล ให้โลเปิดสักอันดีกว่าปะเฮ้ยเฮ้ยเชี่ยเฮ้ยทำไม โอ้ยแม็กเลด โอ้นึกว่าไป โอ้โหนึกว่าไปแอม โอ้โหมันมาไปสุดท้ายมันมาไปสุดท้ายอีกแล้วคุณผู้ชม มันมาช่องสุดท้ายอีกแล้ว
A few moments later.
10กล่องสุดท้ายครับ คุณผู้ชมครับ ไปฮะ ปึ๊บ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 โอเค คือสรุปผลกำไรไหมเดี๋ยวมารอดูผลกันตรงนี้แหละนะครับคือตอนนี้สิ่งที่ได้จากการเปิดตัว กาชาตรงนี้คือเอาตัวไฮไลท์หลักก่อนเลยเราได้เจาะขาวมาเม็ดหนึ่งนะครับแล้วก็ส่วนที่มันเป็นของ rare ที่มันก็ rare แหละแต่มันไม่ได้แพงมากก็คือตัวไบออฟที่เป็นไบออฟแม็กคลิก็คือส่วนอันนี้นะครับแม็กคลิเนี่ยอยู่ที่ผมจดแล้วราคาคร่าวๆแล้วกันเนาะขออนุญาตจดคร่าวๆคือต้องบอกก่อนว่าไอ้พวกไอเทมอ่ะ มันกระจายหลายตัวละครจริงๆเพราะว่าหินเพออย่างที่บอกว่ามันกระจายไปอยู่ตัวเด็กบ้างตัวใหญ่บ้างแบบมันปนกันมั่วซั่วไปหมดเลยนะครับตอนนี้เพราะว่าแบบอย่างที่บอกว่าของมันเยอะมากจริงๆนะครับ
ซึ่งตัวไอเทมคร่าวๆที่เซตเนี้ยที่ได้อะมันคือแบบนี้ประมาณนี้คืออาจจะมีไอเทมชิ้นอื่นที่มันอาจจะพอทำราคาได้อะอย่างที่เห็นก็จะแบบพวกไอของอย่างเงี้ยก็ทำราคาได้แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันหมายถึงว่าราคาของมันจริงๆก็ไม่ได้แบบไม่ได้ดีดไปไกลมากถ้าเบ็ดเสร็จถามว่าคุ้มไหมขาดทุนกำไรมากน้อยแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจเนาะณตอนนี้นะก็เพื่อนๆลองสังเกตดูแล้วกันนะครับว่า
ถ้า
ไอเทมที่ได้มาประมาณนี้เนี่ยคุ้มหรือเปล่าจริงๆไอตัวหินพวกเนี้ยนะครับหินเพอหินอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากนะแล้วก็ในส่วนของเนี่ยใบออฟใบตัวสุ่ม epic มอไซค์เยอะมากนะครับเยอะมากๆอย่างที่บอกว่าไม่รวมตัวหินเล็กๆน้อยๆในตัวเด็กด้วยนะครับก็ ลองชั่งน้ำหนักกันดูว่าคุ้มไม่คุ้มแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมีเปิดกาชากันต่อเลยนะครับเปิดกาชาไอ้พวกเนี่ยไอ้พวกใบๆพวกนี้แหละนะครับ